หลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม หรือที่ศิษยานุศิษย์รู้จักกันในนาม พระครูวิมลสมณวัตร ท่านคือเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ชีวิตของท่านเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2470 ณ บ้านเกริ่นกฐิน ตำบลบ้านชี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ครอบครัวมีอาชีพเกษตรกรรม ใช้ชีวิตเรียบง่ายและอบอุ่นด้วยความรักจากพี่น้องทั้ง 7 คน แม้จะศึกษาจบเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แต่หลวงพ่อเพี้ยนกลับมีใจมุ่งมั่นในพระธรรม และสนใจวิทยาคมตั้งแต่วัยหนุ่ม ท่านได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อปานวัดเกริ่นกฐิน และยังสืบทอดเคล็ดลับสายวิชาศักดิ์สิทธิ์จากโยมบิดาของท่านเอง จนถึงวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2519 หลวงพ่อเพี้ยนได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดกำแพง โดยมีพระครูพิพัฒน์สารคุณ หรือพระทองเจือเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า อคฺคธมฺโม แปลว่า ผู้ยิ่งใหญ่ในธรรม นับแต่นั้นท่านก็ทุ่มเทปฏิบัติสมณกิจ สวดมนต์ ภาวนา พร้อมทั้งเจริญวิปัสสนา และทบทวนสรรพวิชา จนกลายเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านอย่างกว้างขวาง ในปีพุทธศักราช 2537 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเกริ่นกฐิน หลวงพ่อเพี้ยนไม่เพียงบูรณะและพัฒนาวัดของตน แต่ยังหันมาช่วยเหลือชุมชนรอบข้าง ทั้งการสร้างถนนลาดยาง อาคารเรียน และบูรณะศาสนสถานต่างๆ ทำให้ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาในปณิธานของท่าน นอกจากนี้หลวงพ่อเพี้ยนยังเป็นเจ้าตำรับเครื่องรางของขลังที่เลื่องชื่ออย่างตะกรุดโทนและผ้ายันต์แดง ซึ่งได้รับการยอมรับในอานุภาพจนเป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างไกล ต่อมาในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลวงพ่อเพี้ยนได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสราช ชั้นโท ในราชทินนาม พระครูวิมลสมณวัตรและเข้ารับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ณ วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม ถือเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตสมณเพศ ตลอด 41 พรรษาแห่งการครองสมณเพศ หลวงพ่อเพี้ยนเป็นพระนักพัฒนาที่เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ว่าชาวบ้านจะทุกข์ร้อนเรื่องใด ท่านก็พร้อมยื่นมือช่วยเหลือ เป็นดั่งเสาหลักทางใจ และศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านมี จนกระทั่งวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 เวลา 3:25 นาที หลวงพ่อเพี้ยนได้มรณภาพลงอย่างสงบ ณ สถาบันโรคทรวงอก จังหวัดนนทบุรี สิริอายุ 90 ปี พรรษา 41 และต่อมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ได้เสด็จไปในพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดเกริ่นกฐิน ตำบลบ้านชี จังหวัดลพบุรี แม้ร่างกายท่านจะดับสิ้น แต่ชื่อเสียง เกียรติคุณ คุณงามความดี และวิทยาคมอันเข้มขลังของหลวงพ่อเพี้ยน ยังคงสถิตอยู่ในความทรงจำและความศรัทธาของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ ตราบเท่าทุกวันนี้ มีผู้ศรัทธาหลายคนเคยถามหลวงพ่อเพี้ยนว่า พุทธคุณของผ้ายันแดงจะแตกต่างจากตะกรุดโทนอย่างไร หลวงพ่อเพี้ยนก็ตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า จริงๆ แล้วมันไม่ต่างกันหรอก มันคล้ายๆกัน ผ้ายันก็อย่างหนึ่ง ตะกรุดก็อย่างหนึ่ง แต่ท่านก็ปลุกเสกเหมือนกัน พุทธคุณก็คือแคล้วคลาด คงกระพัน ไม่ว่าของสิ่งใดก็ตาม อยู่ที่การปลุกเสกของพระในแต่ละองค์ เพราะพระท่านจะกำหนดใส่อะไรลงไปในวัตถุมงคล ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของท่าน หากพระปลุกเสกใส่คงกระพันก็จะมีคงกระพัน หากต้องการให้เมตตาก็จะใส่เมตตาลงไป เพราะทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของพระผู้ปลุกเสกทั้งสิ้นสำหรับวิธีการปลุกเสกของหลวงพ่อเพี้ยน ท่านเล่าว่าไม่ได้ใช้สิ่งใดเกินไปกว่าคาถาของพระพุทธเจ้า นั่นคือพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ เพราะสามสิ่งนี้คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ท่านจะว่าคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ และนั่งปลุกเสกในกุฏิของท่านเอง โดยปกติจะทำในช่วงบ่าย3ถึง4โมงเย็น หลังจากที่ญาติโยมเดินทางกลับหมดแล้ว คาถาหลักที่ท่านใช้ก็เช่น อิติปิโสภควา สวาขาโตภควตาธัมโม สุปฏิปันโนภควโต ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปลุกเสก และหลวงพ่อเพี้ยนก็ยังบอกเสมอว่า ถ้าญาติโยมสวดตามได้ด้วย ก็จะยิ่งเป็นสิริมงคลมากขึ้นไปอีก เพราะทุกสิ่งที่เป็นแสงสว่างของพระพุทธเจ้า ได้รวมอยู่ในนี้ทั้งหมด หลวงพ่อสอนว่าการปลุกเสกนั้นแท้จริงแล้วอยู่ที่การกำหนดจิตเอง พระผู้ปลุกเสกสามารถรู้ได้ด้วยตนเอง เพราะเมื่อเป่าคาถาลงไป พร้อมกับพลังจิต วัตถุมงคลก็จะรับรู้และซึมซับพลังนั้น ยิ่งปลุกเสกบ่อยก็ยิ่งดี แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับสมาธิและกำลังจิตของพระในขณะนั้นด้วย ส่วนการใช้สายสิญจน์โยงไปยังวัตถุมงคลในการปลุกเสก หลวงพ่อเพี้ยนอธิบายไว้อย่างน่าสนใจ ท่านว่ามันก็เหมือนการเสียบปลั๊กไฟ เวลาที่เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างไร สายสิญจน์ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนปลั๊กไฟ เป็นสื่อนำพลังงานจากพระผู้ปลุกเสกไปยังวัตถุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณก็จะได้รับพลังอย่างทั่วถึง สำหรับคำถามที่ว่าของขลังของหลวงพ่อสามารถนำไปลองยิงเพื่อทดสอบพุทธคุณได้หรือไม่ หลวงพ่อเพี้ยนตอบอย่างเด็ดขาดว่า ของแบบนี้พูดไม่ได้ เพราะท่านทำไว้เพื่อป้องกันตัว ไม่ใช่ให้เอาไปลอง ให้ไว้เพื่อคุ้มครองผู้ครอบครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยเท่านั้น หลวงพ่อเพี้ยนยังสอนเสมอว่า การใช้วัตถุมงคลนั้นมีข้อห้ามที่สำคัญ เช่น ห้ามด่าแม่ใคร และต้องนึกถึงคุณพระก่อนเสมอ หากใครยึดถือศีลห้าได้ก็ยิ่งดี แต่หากใครเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี ไปปล้น ไปจี้ พระก็ไม่สามารถช่วยคุ้มครองได้ เพราะวัตถุมงคลต้องคู่กับการประพฤติดีด้วย หลวงพ่อเพี้ยนย้ำอยู่เสมอว่า สิ่งสำคัญอยู่ที่จิตใจ การจะทำอะไรต้องทำจริง เห็นจริง และรู้จริง ประโยชน์จึงจะเกิด ไม่ต่างจากการทำสมาธิที่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรซับซ้อน เพียงภาวนาพุทโธ พุทโธ ให้จิตสงบก็พอแล้ว หากทำได้จริง ความสงบจะเกิด และเมื่อจิตหยุดได้ โลภะ โทสะ โมหะ ก็จะไม่เกิด ท่านบอกว่าถ้าใครทำได้ ใจก็จะสบาย หลับก็สบาย ไม่ต้องฝัน และถ้าฝันก็แปลว่ายังหยุดจิตไม่ได้ แม้ใครจะมองว่าการทำจิตให้สงบ ปราศจากรัก โลภโกรธหลงเป็นเรื่องยาก หลวงพ่อเพี้ยนก็มักเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ๆว่า มันก็เหมือนการเลี้ยงวัว ถ้าวัวจะหนีเราก็ต้องผูกมันไว้ ถ้าไม่แน่นมันก็จะหลุด ต้องจับบ่อยๆ แต่ถ้าผูกจนแน่นมันก็จะชิน ไม่ดิ้นไปไหน เช่นเดียวกันกับจิตมนุษย์ที่ต้องฝึกต้องบังคับให้หยุดนิ่งจนชิน และเมื่อมีคนถามว่า หลวงพ่อได้แนวคิดนี้มาจากที่ไหน ท่านก็ตอบด้วยรอยยิ้มว่า มันก็มาจากหลักของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เพราะใครจะมาชี้แนะได้มากไปกว่าพระพุทธเจ้าเล่า ทุกสิ่งต้องหมั่นทำ ทำจริงและเห็นจริง จึงจะเกิดผลแท้จริง ทำเนียบพระเครื่องยอดนิยมของหลวงพ่อเพี้ยนมีดังนี้ 1. ตะกรุดโทนจานมือรุ่นแรก 2. ตะกรุดโทนจานมือไตรมาส 51 3. ตะกรุดโทนจานมือเชือกเขียวปี 54 4. ผ้ายันแดงจานมือ 5. เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรก 6. รูปหล่อเสือกฐินปี 49 7. เหรียญชนะจนปี 56 8. เหรียญชนะมารปี 59 9. เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนมีทั้งหมด 7 รุ่น รุ่นแรกตั้งแต่ปี 49 ไล่เรียงลำดับปี 51 52 53 54 57 และ 59 เป็นรุ่นที่ 7 และนับเป็นรุ่นสุดท้ายของเสือจิ๋ว 10. สิงห์จิ๋วหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐินต่อโคดวอถอ 11. งาแกะ เช่นเสือ สิงห์ วัวธนู หนุมาน รูปหลวงพ่อเพี้ยน 12 ไม้พญางิ้วดำแกะเสือฝังตะกรุด มีทั้งรุ่นที่ฝังตาเพชรกับไม่ฝังตาเพชร 13 หนุมานเชิญธงหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐินปี 59 ขนาดบูชา สูง 9 นิ้ว กว้าง 6 นิ้ว มีตะกรุดใต้ฐาน 14 หนุมานเชิญธงรุ่นแรก ไตรมาส 2547 15 รูปหล่อบูชาสิงห์มหาบารมี กฐินปี 60 16 ท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชา สูง 9 นิ้ว กฐินปี 57 17 เสือสมิงรุ่นหนึ่งปี 2552 18 พระสังกจายมหาลาภขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว กฐินปี 55 19 เหรียญเจริญพรล่าง อายุวัฒนมงคล 90 ปี หลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม เกจิผู้เป็นดั่งเสาหลักแห่งบ้านหมี่ แม้กายดับไป แต่ชื่อเสียงและบารมีของท่านไม่มีวันดับสูญศรัทธายังคงสืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น แล้วคุณล่ะ เคยสัมผัสปาฏิหาริย์หรือประสบการณ์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อเพี้ยนบ้างไหม ถ้ามีเล่าไว้ในคอมเมนต์ให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาศรัทธาไปพร้อมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพุทธมนต์คนขลัง เพื่อร่วมเดินทางในโลกแห่งความศรัทธา
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป